สวัสดีครับจากเพจมีด Aranyik อยุธยาปีกส่งนะครับ วันนี้จะมารีวิว มีดเดินป่า ตัวนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยนะครับ ใบยาว สิบสอง นิ้ว เดี๋ยวจะมาลองฟันไม้ไผ่แล้วก็ตาไม้ไผ่ดูนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าลูกค้าบางคนขอมานะอยากได้ฟันมีดที่สามารถเอยอยากได้มีดที่สามารถฟันตอไม้ไผ่แล้วก็ตาไม้ไผ่ได้ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันนะครับว่าจะเป็นยังไงมาชมกันเลย
นี่ ตัวนี้ ดูคม นี่ ตัวนี้เหล็กใบเลื่อยนะลูกค้าแข็งจริงนะ ถ้าใครจะเอาไปฟันงานหนักใช้งานหนัก แข็งจริงนะ ตัวนี้แข็งจริง <laughs> อาจจะฟันไม่ถนัดเพราะมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง ฟันนะ เดี๋ยวจะฟันไม้ไผ่ให้ดู อืม ฟันจับไม่ถนัด นี่ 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 ไม่มีอ่อนไม่มียู่ใช้ได้ แข็ง